ครับ
โทษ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 
ถ้าใครถ้าถ้าถ้าพร้อมแล้วคนไหนเป็น center สัมภาษณ์เลย เดี๋ยวภาพนิ่งยังไงเรามีถ่ายต่างหากอีกทีนึงเนาะช่างภาพแฟนคลับอย่าอย่าดันเข้ามานะลูก
ครับผม
เอาเลยลูก
อันนี้ยิงคำถาม
อ่ะเรียนจบแล้วเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
เรียนจบแล้ว
ก็รู้สึกโล่งอกครับเพราะว่าตอนเรียนทำงานไปด้วยเนี่ยรู้สึกว่าอุ้ยเหนื่อยเหนื่อยพอสมควรเพราะว่ามันต้องแบ่งแยกการเรียนกับการแบบการทำงานค่อนข้างเยอะแล้วคือแต่ดีที่ว่าได้อาจารย์ช่วยไว้เยอะมากก็คือแกก็บอกว่าอ่ะไปทำงานก่อนแล้วค่อยแบบตามงานส่งก็ได้ไม่เป็นไรรู้สึกว่าตอนเนี้ยโล่งอกแล้วได้ทำงานอย่างเต็มที่แล้วไม่ต้องห่วงอะไรแล้วครับผม
มีแผนจะเรียนต่อ
<coughs> plan จะเรียนต่อเออตอนนี้ซีคิดว่าน่าจะยังอะครับแต่ว่าในอนาคตไม่แน่เพราะว่าซีดูไว้เพราะว่าดูไว้ถ้าจะเรียนต่อน่าจะเป็นพวกเอ่อการตลาดเหมือนเดิมที่อยากเรียนแต่ว่าตอนเนี้ยอยากมุ่งไปทำงานมากกว่าเพราะว่าพอเราโฟกัสสองอย่างเนี่ยมันเดี๋ยวกลัวว่าอีกอันนึงมันจะเป๋ก็เลยอยากให้มุ่งด้านนี้ด้านเดียวครับครับผมก็ทำงานอย่างเดียวก่อนตอนนี้
อะไรจบแล้วมีอะไรให้ตัวเองเป็นของขวัญไหมคะ
มีอะไรให้ตัวเองเป็นของขวัญเหรอก็ก็ <laughs> อืมโดยส่วนตัวไม่มีนะครับแต่ถ้าอยากได้ของขวัญสำหรับตัวเองคืออยากไปเที่ยวกับครอบครัวมากกว่าอยากไปใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็อยากไปผ่อนคลายมากกว่าไปเที่ยวพักตากอากาศปกติครับ
ที่บ้านว่ายังไงบ้าง
ใช่กับที่บ้านด้วยกับแบบเพื่อนๆด้วยเพราะว่าช่วงทำงานเนี่ยโอ้โหหนักหน่วงมากถ่ายวันละสี่วันต่ออาทิตย์ก็รู้สึกว่าโอ้เหนื่อยแล้วก็อยากอยากไปผ่อนคลายใช่
วันนี้จะมีเพื่อนๆ จี เอ็ม เอ็ม อ่าจี
วันนี้
เอ็ม ที วี
ซีซีซีบอกเพื่อนๆไปแล้วนะแต่ว่าแบบยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาจะมาหรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาทำงานหรือเปล่าแต่ว่าก็ถ้ามาได้ก็มานะครับ
อ่า
<laughs> อยากให้มาถ่ายรูปด้วยกันเยอะๆครับผม
วันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจเยอะเลยเป็นไงบ้างคะมีคนรักเราขนาดนี้
โอ้ยังพูดไม่ออกเลยไม่ไม่คิดว่าคนจะรักเราขนาดนี้เราแบบคือโอ้โหเดินทางมาไกลๆผมรู้สึกว่าเป็นผมเองอ่ะผมผมยังเหนื่อยเลยแล้วเทียบอะไรกับพี่ๆที่มานั่งรอผมตั้งแต่เช้าตั้งแต่แบบตีสี่ต้องมาเตรียมงานให้ผมผมรู้สึกว่าโอ้โหก็เออนับถือแล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมอยู่ตลอดแล้วก็คอย support ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามคือผมรู้สึกว่า กำลังใจพวกนี้แหละที่จะทำให้ผมเนี่ย สู้ต่อไปได้ ถ้าไม่มีพี่ๆเหล่านี้เนี่ย ผมคงแบบ หมดกำลังใจอะทำอะไรไม่ได้ <laughs> จริงๆก็แบบดีใจที่มีพี่ๆน้องๆคอย support เยอะขนาดนี้ครับ
อาแผนในวงการบันเทิงของเราหลังจากเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ ซีว่าก็น่าจะมุ่งไปเรื่องการแสดงแล้วก็เรื่องร้องเพลงที่แบบเป็นหลักสองสองอันนี้เป็นหลักก่อน เพราะว่าเราชอบร้องเพลงด้วยแล้วก็ชอบแสดงด้วย ก็จะแบบหาเรียน acting เพิ่ม หาเรียนแบบพวกร้องเพลงเพิ่ม แล้วก็เรียนการพูดด้วยครับ <laughs> จะได้มาพูดกับพี่ๆเยอะๆ <laughs> ครับผม
ล่าสุดท้ายฝากฝากผลงาน
อ่ะ ซีก็ฝากผลงานปีหน้าด้วยแล้วกันครับ ก็ไม่แน่อาจจะมีละครอะไรมาก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพลง Drunk ที่ cover ไปของค่าย Universal ก็ฝากด้วยนะครับ ใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี Record ก็ฝากด้วยนะครับ
ไว้เวอร์ซ่าก็ดูย้อนหลังได้ไหม
อ๋อ ใช่ครับ โอ้โทษครับ สาม สอง หนึ่ง ก็ Vice Versa นะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ใน YouTube ใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู
ฝากเพลงได้ไหม
อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ๋อแล้วก็ฝากเพลงด้วยนะครับ เป็นเธอใช่ไหม The Key แล้วก็ By My Side นะครับของเฮียจิม ก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ก็เอาไปตัดต่ออีกทีหนึงฝากหน่อย
insert แป๊บนึงนะคะ
ฝากตัดต่อด้วยนะครับ
ฝากหน่อยค่ะ